วินาทีที่เห็นของคนอื่นในกระเป๋าลูก หัวใจแม่แทบสลายใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าลูกเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่ข้อมูลจาก American Psychological Association พฤติกรรมนี้ในเด็กแต่ละวัยมีสาเหตุที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ เด็กเล็กต่ำกว่า ห้า ขวบ เขาขโมย เพราะยังไม่เข้าใจแนวคิดเรื่องความเป็นเจ้าของอย่างถ่องแท้ค่ะ วิจัยชี้ว่าสมองส่วน Prefrontal Cortex ที่คุมความยับยั้งชั่งใจยังโตไม่เต็มที่ ความอยากได้จึงชนะเหตุผลเสมอ โต การหยิบของอาจเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากความเครียด หรือการขาดความภาคภูมิใจในตัวเอง แรกเมื่อจับได้คือ ห้ามใช้ความรุนแรงหรือประจาน เพราะจะยิ่งทำให้ลูกเรียนรู้การโกหกเพื่อเอาตัวรอด สอง คือ สอนให้รับผิดชอบ พาเขาไปคืนของและขอโทษ เพื่อให้เรียนรู้ผลของการกระทำสามคือการสร้างทางเลือก สอนให้เขารู้จักการขอยืม หรือการอดออมเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมาอย่างถูกต้องว่าเราเกลียดพฤติกรรมนั้น แต่เรายังรักลูกเสมอ ความมั่นคงในใจแม่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนลูกได้จริงค่ะ ใจเป็นบทเรียนความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่ไปกับ Kids to Growth นะคะ